คำว่าเลิศแปลว่าที่สุดดีที่สุดดีที่สุดเนี่ยดีอย่างไรเนี่ย คนเราเนี่ยทำบุญ บุญเนี่ยเป็นเครื่องหมายของความสุข แค่ทำบุญแค่ให้ทาน เราก็มีความสุขมีความปีติในทาน การรักษาศีล ทั้งเรามีความสุข มีความภูมิอกภูมิใจว่าเนี่ยเรามีศีลแล้วความภูมิใจ ต่อมายังไม่เลิศพอเท่ากับการ ฝึกฝนจิตใจพัฒนาจิตใจ ให้อยู่เหนือสุข เพราะว่าการภาวนาเนี่ย ทำให้จิตเนี่ยบริสุทธิ์พ้นไปจากความสุขล่ะ อยู่เหนือสุขการละความชั่ว การทำความดี การทำจิตให้ผ่องแผ้ว การทำจิตให้ผ่องแผ้วก็คือการ ภาวนา คือทำให้จิตมันเจริญ เจริญขึ้นไปจากความชั่ว ไปสู่ความดีเจริญจากความดี ไปสู่ความเหนือดีเหนือชั่วอันนี้มันเป็นดีเลิศดีที่สุดก็คือยอดของความสุขคือการพัฒนาจิตใจ ให้จิตไม่ต้องเป็นทุกข์ เพราะว่าความยึดมั่นถือมั่น ในความดีและในความชั่ว พอจิตไม่ยึดติดแล้วก็จิตมันก็เป็นจิตที่บริสุทธิ์ จิตที่บริสุทธิ์เนี่ยมันจิตที่เป็นเลิศ เพราะฉะนั้นการภาวนา การพัฒนาจิตทำให้จิตเหนือสุขเหนือทุกข์ได้แล้วก็ นี่ถือว่าเป็นเลิศ การภาวนา ก็คือการทำจิตให้เจริญเราใส่ชุดขาว เราเข้าปฏิบัติตามรูปแบบแต่ถ้าใจเรายังไม่เจริญเนี่ย ก็สู้การที่เราไม่ใช้รูปแบบ ไม่ต้องมีรูปแบบแต่ทำจิตให้เจริญได้ โดยการที่ รู้จักละอายชั่วกลัวบาป แล้วก็รักษาจิตให้สงบ อยู่ในทุกสถานที่ ในที่ทำงาน เนี่ยเราก็สามารถที่จะภาวนาได้ อย่างเมื่อวานก็มีถามว่าเราจะปฏิบัติธรรม จะเจริญสติ ในขณะทำงานได้อย่างไร เพราะเราต้องใช้ความคิด ต้องคิดวางแผน เราจะเจริญสติได้ไหม ก็ได้ ในขณะทำงานเนี่ย เราก็สามารถที่จะเจริญสติได้ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบธรรมชาติ การทำงานเนี่ยอย่างน้อยเราก็มีสติตามสัญชาตญาณอยู่แล้ว สติตามธรรมดาธรรมดานี่แหละ การจะนั่งเราก็มีสติ รู้ว่าเรากำลังนั่งกำลังจะเลื่อนโต๊ะเลื่อนเก้าอี้ จับกระดาษจับปากกาออกมาเราก็มีสติอยู่กับการเคลื่อนการไหวของร่างกาย การที่จะเตรียมที่จะเขียนอะไรลงไปเนี่ย จะวางแผนต่างๆเราก็มีสติอยู่ว่าเรากำลังทำอะไร ในขณะปัจจุบันนั้นเนี่ยเรากำลังทำอะไรเนี่ย มันก็มีสติอยู่ในตอนนั้นถ้ามันคิดวางแผนว่า จะวางแผนงานอย่างไร จะทำอย่างไรเนี่ยขณะที่กำลังคิดวางแผนเนี่ยถ้าเราตั้งใจคิดด้วยสติ ไอ้ความคิดนั้นก็เป็นระบบเป็นระเบียบ แทนที่จะกำลังคิดวางแผนแต่ใจเราเนี่ย เริ่มปรุงแต่งไปในอนาคตโอ้แผนนี้เราจะได้เท่าไหร่ มันจะทันกับเวลาไหมและถ้ามันคนโน้นเขาว่าเราไม่ดีคนนั้นตำหนิเรา แล้วงานที่จะเสนอเนี่ยถ้าเจ้านายไม่ชอบ เราจะทำอย่างไร ไปคิดกังวลล่วงหน้า ไม่ได้อยู่กับการวางแผนในขณะปัจจุบันว่าเรากำลังวางแผนอยู่ มันจึงมีความคิดอยู่สองอย่าง คิดด้วยสติ ตั้งใจคิดอันนี้คือคิดด้วยสติ แต่ถ้ามีการปรุงแต่ง เรื่องของความ ได้ผลประโยชน์หรือหวังผลในอนาคตเนี่ยอันนี้เป็นการปรุงแต่ง เป็นความคิดที่เราไม่ได้ตั้งใจคิดการปรุงแต่งถึงปัญหาต่างๆ ถึงความโลภความโกรธเราจะได้ผลอย่างไรบ้างในงานนี้เนี่ยตรงนี้มันเป็นการปรุงแต่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจคิด มันจะมีความคิดสองอย่างคิดแบบตั้งใจคิดกับไม่ตั้งใจคิด การตั้งใจคิดเนี่ยคือการคิดด้วยสติอยู่การวางแผนงานไอ้ส่วนที่เราไม่ตั้งใจคิดเนี่ยคือสิ่งแปลกปลอมที่จรมาสู่จิต เป็นครั้งคราว แล้วเราจะเชื่อตัวไหน เชื่อตัวที่คิดไม่ตั้งใจคิดที่เป็นแขกแปลกปลอมมา หรือเราจะเชื่อความคิดที่เราตั้งใจคิดด้วยสติการวางแผนงานคือทำด้วยสติ อันเนี้ย ถือว่าเป็นการเจริญสติแล้วนะแต่เป็นการเจริญสติแบบธรรมดาธรรมดาไม่ให้หลงไปนอกจากปัจจุบัน ไปสู่ความกังวลในอนาคต ใช่ไหมเราก็คิดได้คิดด้วยสติเนี่ยทำให้คิดเป็นระบบเป็นระเบียบ และก็หยุดคิดได้ เพราะฉะนั้นการเจริญสติขณะทำงานเนี่ย เราสามารถทำได้ ทั้งรู้เรื่องของกายและก็รู้เรื่องของจิตด้วย ขณะทำงาน มีสติอยู่ในแดนงานของเรา แต่ถ้าความคิดปรุงแต่ง ในเรื่องราวต่างๆแล้วเราก็มีสติรู้ทันว่าอ๋อนี่เป็นความกังวลนะการรู้ทันในความคิดแต่ละครั้งเนี่ย ทำให้จิตได้พักผ่อน พอรู้ความคิดมันก็จะหยุดปรุงแต่งมันก็ไม่ทำงาน แล้วก็ตั้งใจคิดของเราต่อไป เพราะฉะนั้นกายเคลื่อนไหว ในขณะทำงานก็มีอยู่เราก็เติมสติลงไปได้ จิตใจที่มันคิดนึกในขณะทำงานก็มีอยู่ถ้าเรามีสติรู้ทันก็ใช้ได้ อันเนี้ยจะเป็นการทำงานไป พักผ่อนไปในตัวด้วย จะได้ไม่เคร่งเครียดการทำงาน ขอให้เรา ตั้งใจทำงานอย่างมีสติ ทำงานให้ดีที่สุด ไม่ใช่ให้ผลงานออกมาดีที่สุด ทำเหตุตรงงานก่อนส่วนผลนั้นมันจะดีเอง เหตุคืออะไรทำให้ถูกต้อง ทำด้วยสติ ทำให้ดีที่สุด นี่คือการสร้างเหตุของการทำงาน ส่วนผลนั้น มันก็เป็นไปเองแหละ มันก็ดีไปเองถูกต้องไปเอง เป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ต้องไปหวังว่าทำอย่างนี้แล้วจะต้องได้อย่างนั้น ไอ้จะต้องได้อย่างนั้นเนี่ย มันไม่แน่นอนเสมอไปหรอกแต่ทำอย่างนี้แล้วเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้ ทำปัจจุบันดูก่อนทำปัจจุบันให้ถูกต้องและดีที่สุด และเรื่องอนาคตเนี่ยขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยแล้ว เป็นความรู้จะเป็นประสบการณ์เราทำเหตุอย่างนี้แล้วผลออกมาไม่ดีเนี่ยเราจะรู้จักแก้ไขในผลต่อไปเราจะมีความรู้ในการสร้างเหตุที่ถูกต้องให้ดีกว่านี้เพราะเป็นประสบการณ์ในการที่จะ เอามาใช้ในครั้งต่อไปได้ มันเหมือนอย่างกับเป็นครูสอนหรือเป็นอุปสรรคต่างๆที่เรานำเอามาแก้ปัญหาได้ในภายภาคหน้าถือว่าเป็นประโยชน์ เราจะรู้ว่าทุกอย่างในโลกนี้ มันไม่เที่ยง ถือว่าเป็นกระแสของโลกไม่เที่ยง อย่างความดีเนี่ยเราทำความดี เพื่อความดี ไม่ใช่ทำความดีเพื่อให้เราดีให้เราดีนี่มันยึดติดนะ นี่ถ้าหากว่าให้เราดีเนี่ยก็จะมีความหวังดิ เราทำความดีแล้วเราจะต้องได้ลาภได้ยศ ได้คำสรรเสริญเยินยอได้มีความสุข เราจะมีความหวังแบบเนี้ย ให้เราดีไม่ใช่เพื่อความดีแล้ว พอมีความหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนี้เนี่ยเราจะเป็นทุกข์เลย การทำความดีแต่ละครั้งเนี่ยขณะทำเนี่ยดีอยู่แล้ว ขณะทำดีใจมันก็ดี วาจาก็ดีกายก็ดี ถูกอยู่ตรงนั้นแล้วส่วนผลนั้น ไม่ต้องไปรอ จะเป็นยังไงนั้นไม่ต้องไปรอ เพราะฉะนั้น ถ้าเราไปยึดติดในความดีเนี่ยหมายถึงว่าจะต้องดีอย่างที่เรายึดติดเนี่ยมันจะเป็นปัญหา ถ้าเราทำความดีแล้วก็เรียกปล่อยวางแล้วเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆเป็นการสะสมความดีแต่ว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ตรงนี้แหละจิตจะได้ พ้นออกมาจากความยึดติดในความดี